มีแฟนแล้ว
รังสิตมันลายเขาไม้แก้วมันลายค่ะทุกคน จะได้ลงไปเลยนะคะดิฉันเกือบเข้าป่ามันมาแล้ว
นี่พี่ตั้งแล้วนะว่าว่ามีแฟนแล้วนี่ใครไม่เชื่อนี่ชื่อชื่อชื่อแอปฟ้าผมเหมือนชื่อ TikTok เลยนะไม่เชื่อกดเข้าไปดูเลยผมตั้งแล้วเปิดสาธารณะด้วย
แรงมากอ่ะ แรงมาก
เติมเน็ตมาดูเขาแล้วกันหากเธอน้อยใจ
ชัดเจนให้เกียรติน่ารักมากมีคนบอก เอ้าค้าง
ลุยของครับ ลุยของครับ
ห้องนู้นคนเปย์ของขวัญให้จังเลยอ่ะ
อืมโอ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ โอ้โห
มารัวๆเลยหมี
พีทอย่าอยู่เลยฉัน
พิจารณา
เจอแบบนี้พี่จะไปไหนรอดโอ้ยขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้เลยอ่ะเจอแบบนี้พี่จะไปไหนรอด
แม่ไปแล้วพี่แม่ไปไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
อยู่กับผมนี่แหละ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
เริ่มเริ่มต้นใหม่มันลำบากพี่
โอ้ยน้ำตาจะไหลอ่ะโอ้ยไม่เคยมีคนพูดกับดิฉันว่าอยู่กับผมนี่แหละตายแล้ว จะร้องไห้ได้เลย
ดูผมก็ได้พี่
อืมอืม กูไม่เอาหรอกกูไม่อยากกินลูกชิ้นทุกวัน
อืม จะเล่า ว่า
มีค่าด้วย เอาเพื่อนซีกันค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
พบเราต้องมีพบใช่ไหมลืมไป อะไรนะการเริ่มต้นใหม่มันอะไรนะ
อะไรพี่
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะการเริ่มต้นใหม่มันอะไรนะ
ไม่พี่เริ่มเริ่มต้นใหม่มันลำบากอยู่กับผมนี่แหละดีแล้ว
นี่ถามจริงๆพูดมาจากใจไหมลีโอถามเอาถาม
ใจพี่
ถามจาก
เอาพี่ผมพูดจากโอ้โหนะผมพูดเล่นผมจะพูดออกมาทำไมพี่
อ่ะสมมติไม่มีคนดูห้าพันคนไม่ดูสี่พันกว่าคนไม่ดูเราอยู่กันสองคนอะถามว่าพูดจากใจไหม
พูดพูดจากใจพี่ คนดูปิดเสียง
ให้คนปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน อยากอยากให้พี่อยู่ด้วยจริงๆเหรออยากมีพี่ในชีวิตจริงๆเหรอ
ครับ
ลีโอ
ถ้าถ้าไม่อยากมีพี่ผมจะคบกับพี่ทำไม
ก็หลุดอะ
พูดเยอะไม่ได้พี่เดี๋ยวบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ หรือคนเอาไปลงเฮ้ย พูดเยอะก็ผิดไม่พูดก็หาว่าไม่รัก
เออแล้วถ้าพูดอะหาว่าอะไรอยู่เป็น
ใช่พี่อะไรก็ไม่รู้
แล้วแล้วเธอไปลงเธอไปลงเฟซบุ๊กว่าอะไร
<laughs>
ลีโอมันรุนแรงนะ ลีโอมันรุนแรงนะ
เออ
เอาข้าว ทุกคนเชื่อไหมว่าต้ากับลีโอเป็นเพื่อนกันนะต้าเอาหน้ามาอยู่ใกล้ลีโอหน่อยสิ อยากเห็นตัวเนี่ยดูดิ แล้วมันไปไหนด้วยกันนะเหมือนพ่อกับลูก ไอ้ไอ้ต้าคือลูกลีโอ ลูกมันนะไปไหนด้วยกันนะ เออ ทุกคนแต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเห็น ไอ้ต้าเชื่อไว้ใจไม่ได้เดี๋ยวดิฉันให้ดูคลิปนี้
อะไรพี่
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ มันบอกว่ามันมีแฟนแล้วนะแล้วมันก็ส่งคลิปมาให้ดิฉันดูนะ
อืมของครับ อ๋อ รูปแต่ก่อน
ไอ้ต้า
ตามึงไปหาตัดต่อเนอะ
ไอ้ต้า
มึง ครับ ไม่ต้าลองลองขับแล้วกำเบรกดูอ่ะต้า แบบลองดูล้อด้วย
เนี่ยเพื่อนแบบใดอ่ะเพื่อนกันเขาป้อนอาหารข้าวกันอย่างนี้เหรอ
อันนี้กิ๊กพี่อันนี้กิ๊ก
ขอเพลง ขอเพลงรักสามเศร้าเราสามคนหน่อยค่ะ
อืม อืม เรียวแอปฟ้าอะไรครับแอปฟ้าชื่อชื่อเหมือน TikTok เลยครับ
ใช่สรุปมันตีท้ายครัวค่ะ มันตีท้ายครัว
สุขทุกข์
ตลอดไป เดี๋ยวคนดูเท่าไหร่
ห้าพันหนึ่งร้อยครับ
แรงเนาะ
ขอดูรูปเฟซหน่อยค่ะนี่ครับหน้าเฟซผม ผู้ติดตามเท่าไหร่อ่ะ ผู้ติดตามสองพันหนึ่งร้อย
ฉันไม่ลืมเธอได้แน่
ผมสูงกว่าครับผมสูงกว่าพี่แพรรี่ครับ
ก็ดีแล้วอ่ะเป็นผู้ชายก็ต้องดูแลผู้หญิงได้ ปกป้องพี่ได้หรือเปล่า
ได้พี่
ถ้ามีคนมารังแกพี่อ่ะ
ต่อยเลยอะพี่ ใครเขาจะกล้ารังแกพี่
อ้าวโย ดีๆนะ
แต่ชุดสีบางข้อไม่ได้เปลี่ยนนะ
เอ้าเฮ้ยต้องแพงชุดสีบางอันไม่ได้เปลี่ยนหรอบ้าหรือเปล่า
ก็สีแดงข้างๆอ่ะ
อ๋อ
สีแดงใหญ่
โอ้ยครับอืม เฮ้ยไม่เห็นสถานะได้ไงพี่ผมผมตั้งผมตั้งเปิดสาธารณะเลยนะ ไหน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 นะ เนี่ยสาธารณะเลยนะพี่ลองอ่านดู ไม่เห็นได้ไง
ทำไมดิฉันเห็นนะต้องเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ดิฉันยังเห็นเลย
อืม
ต้องเป็นแฟนครับ
ขึ้นว่าอะไรพี่ไม่ขึ้นเหรอพี่ลองรีแล้วเข้าใหม่พี่ เห็นเอ้ามี
มีคนบอกว่าสถานะไม่ขึ้นถ้าไม่ได้เป็นเพื่อน
อืมผมเปิดผมเปิดสาธารณะนะพี่
เพื่อน ไม่ต้องเห็นแล้วค่ะไม่ต้องอยากรู้กันซะทุกเรื่องหรอกขอร้องเถอะ
อืมขึ้นค่ะเอ้า โอ้ยขอบคุณครับพี่มี่ขอบคุณครับ
ทุกคนส่งของขวัญให้หน่อยสิทุกคนส่งของขวัญให้หน่อย อืม
เฮ้ย